แต่สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ ผมไปดูสิ่งที่คุณอภิสิทธิ์ออกมาให้ข่าวแล้วผมรับไม่ได้ กรณีที่มีศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยครับท่านมีการวินิจฉัย 8-0 เป็นเอกฉันท์ว่าร่างพรบงบประมาณรายจ่ายปี 57 เนี่ย ไม่ขัดรัฐธรรมนูญ มาตรา 168 ซึ่งพอแทนที่ฝ่ายค้านประชาธิปัตย์โดยเฉพาะคุณอภิสิทธิ์จะแสดงความรับผิดชอบ ทั้งที่ก่อนหน้านั้นนะครับนักวิชาการเองหลายท่านรวมถึงสมาชิกรัฐสภาที่เคยเป็นฝ่ายรัฐบาลก็ดีนะครับสมาชิกสวที่เป็นกลางก็ดีก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าเรื่องนี้ ไม่ควรยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญด้วยซ้ำไปทั้งรัฐบาลทั้งพรรคประชาธิปัตย์และก็กลุ่ม10 สวเพราะเป็นอำนาจหน้าที่ในการพิจารณาเนี่ยเป็นเรื่องของรัฐสภา เป็นฝ่ายนิติบัญญัติแต่สิ่งที่คุณอภิสิทธิ์ดำเนินการเนี่ย ก็กลับยื่นไป แล้วพอยื่นเสร็จพอศาลรัฐธรรมนูญมีมติ 8-0 ว่าไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญคุณอภิสิทธิ์แทนจะรับผิดชอบกลับ โบ้ยไปให้ลูกน้อง ว่าเป็นคนยื่นถ้ามีอะไรต่อไปก็ถามพรรคหน่อย เหมือนกับสิ่งที่ฝ่ายกฎหมายของประชาธิปัตย์ไม่ว่าจะเป็นนักกฎหมายที่เป็นสสผมไม่อยากเอ่ยชื่อนะครับ
อัปโหลดลงไปในคอมพิวเตอร์
หลายท่านไปยื่นผมเชื่อว่าระบบพรรคการเมืองเนี่ย การที่ไปยื่นหัวหน้าพรรค
ออก
ไม่ทราบเป็นไปไม่ได้ กรรมการบริหารพรรคไม่ทราบเป็นไปไม่ได้เพราะสิ่งที่ผมเทียบว่าถ้าพรรคประชาธิปัตย์เป็นสถาบันทางการเมืองเนี่ยพรรคเพื่อไทยเวลาไปยื่นอะไรเนี่ยเราต้องให้ฝ่ายกฎหมายฝ่ายกฎหมายก็เสนอไปยังผู้บริหารพรรค เหมือนกัน แต่สิ่งคุณอภิสิทธิ์กลับแสดงความ ไม่รับผิดชอบ แล้วก็โบ้ยไปยังสมาชิกพรรคผมมองอย่างอื่นไม่ได้ว่าสิ่งที่คุณอภิสิทธิ์ทำเนี่ย มันเป็นลักษณะ ที่ขาดวุฒิภาวะของความเป็นผู้นำที่ควรจะรับผิดชอบเพราะดูสังคมเองเขาก็มีการมองว่าการที่ไปยื่น ต่อศาลรัฐธรรมนูญในการพิจารณาเรื่องงบประมาณว่าขัดรัฐธรรมนูญไหม ซึ่งเป็นสิ่งที่งบประมาณเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับพี่น้องประชาชนและจำเป็นสำหรับกระทรวงทบวงกรมในการพัฒนาประเทศแต่สิ่งที่เมื่อมีการท้วงติงพอมีคำตัดสินออกมา คุณอภิสิทธิ์เองเมื่อไม่รับผิดชอบแล้วก็ยังโบ้ยไปลูกน้องผมมองอย่างอื่นไม่ได้ครับว่าคุณอภิสิทธิ์วันนี้ เหมือนเป็นคนที่เป็นเรียกว่าโมฆะบุรุษไปแล้ว คนเป็นผู้นำนะครับ อดีตนายก หัวหน้าพรรคฝ่ายค้าน ผู้นำฝ่ายค้านวันนี้มีการเคลื่อนไหวโดยเฉพาะการไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญหรือการไปยื่นตีความแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยหรือแก้ไขพรบ งบประมาณเนี่ยแทนที่จะมีความรับผิดชอบเนี่ยหลังจากที่มีการดำเนินการที่ลักษณะที่สุ่มเสี่ยงนะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยกำลังรวบรวมข้อมูลว่า ทั้งสสฝ่ายค้านประชาธิปัตย์ รวมถึงกลุ่ม40 สวที่ไปยื่น เรื่อง ให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยตีความ ของร่างพรบงบประมาณ รายจ่ายปี57เนี่ย ว่าเป็นการกระทำที่ไม่ชอบ และเป็นการกระทำที่ ไม่สุจริต หวังผลทางการเมืองซึ่งอันนี้ผมก็รวบรวมหลักฐานที่จะยื่นถอดถอนด้วยซ้ำไปนะครับเดี๋ยวกำลังเตรียมการอยู่ว่าสิ่งที่ทำเมื่อมีคำวินิจฉัยออกมาอย่างนี้แล้วก็มีการท้วงติงนะครับแล้วก็ที่สำคัญในอดีตไม่เคยมี ที่มีการดำเนินการลักษณะอย่างนี้นะครับว่าสิ่งที่คุณอภิสิทธิ์ ผู้นำฝ่ายค้านและก็สมาชิกและก็กลุ่ม10 สวไปดำเนินการในฐานะที่เป็นสมาชิกฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ย ตัวเองพิจารณากฎหมายเองแล้วก็ไปยื่นลักษณะที่ ไม่เขาเรียกว่าไม่สุจริตอันนี้ต้องมีบทที่จะต้องมีการตรวจสอบเพื่อจะมีมาตรการในการที่จะให้สมาชิก ฝ่ายนิติบัญญัติได้มียับยั้งชั่งใจนะครับและก็แสดงความรับผิดชอบต่อไป วันนี้ผมไม่อยาก ขอ ฟังคำขอโทษ จากคุณอภิสิทธิ์หรอกครับเพราะเป็นไปไม่ได้เพราะพรรคนี้นะครับผมไม่อยากกล่าวหา ขนาดบีบคอสสยังไม่รับผิดชอบทุ่มเก้าอี้ยังไม่รับผิดชอบครับ ดึงเก้าอี้ประธานสภายังไม่รับผิดชอบ ใช้คำพูดที่ไม่สุภาพยังไม่รับผิดชอบจะไปหวังผลอะไรกับสิ่งที่ คุณอภิสิทธิ์เอง และก็สมาชิกจะแสดงความรับผิดชอบนะครับ วันนี้ผมอยากให้สังคมได้เห็นว่า วันนี้ทางพี่น้องประชาชนก็ได้เห็นธาตุแท้แล้วว่าสุดท้ายคุณอภิสิทธิ์เนี่ย แทนจะรับผิดชอบแทนลูกน้องก็กลับปัดความรับผิดชอบโยน บาปให้ลูกน้องเอาง่ายๆนะครับผมมองว่าอย่างนั้นนะครับคือมองอย่างอื่นไม่ได้ท่านน่าจะเป็นโมฆะบุรุษ